ความฝันคืออะไร ทำไมเราฝันเห็นสถานที่ที่เราไม่เคยไป ฝันเห็นคนที่เราไม่เคยรู้จัก ความฝันคือการที่จิตวิญญาณของเราบางส่วนออกไปใช้กายพลังงาน ท่องเที่ยวไปในมิติความฝัน หรือมิติจิตวิญญาณ หรือมิติสัมภเวสี หรือมิติที่ 4 มิติที่ 5 หรือมิติที่สูงขึ้น ขึ้นอยู่กับความละเอียดของจิตวิญญาณของเราค่ะ ในมิติความฝันเป็นมิติที่ไม่มีกาลเวลา อดีต ปัจจุบัน และอนาคตดำเนินไปในไทม์ไลน์เดียวกัน ในบางครั้งเราจะเข้าไปเห็นข้อมูลในอดีตชาติ หรือข้อมูลในอนาคต คุณเลยฝันเห็นสถานที่ที่คุณไม่เคยไป เห็นคนที่คุณไม่เคยรู้จัก แต่บางครั้งเวลาที่เราฝัน เราอาจไม่ได้ไปท่องเที่ยวในมิติจิตวิญญาณค่ะ ขึ้นอยู่กับความสะอาดของออร่าของเรา ถ้าออร่าของเราสกปรกเต็มไปด้วยพลังงานความคิดและอารมณ์ของวันนั้นๆ มีความเป็นไปได้สูง ว่าสิ่งที่เราฝันเป็นเพียงสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรารู้สึกในช่วงเวลานั้น ถ้าคุณอยากเข้าไปท่องเที่ยวในมิติความฝันจริงๆ ให้คุณทำสมาธิก่อนนอนค่ะ เพราะการทำสมาธิจะช่วยชะล้างพลังงานความคิดและอารมณ์บนออร่าของคุณ ทำให้ออร่าของคุณสะอาด เวลาที่คุณฝัน คุณจะเข้าไปในมิติความฝันจริงๆค่ะ